เอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดออกปากชมค็อบบี้ ไมนูมีพัฒนาการที่รุดหน้าและพร้อมผงาดเป็นกองกลางยุคใหม่ หลังสวมบทฮีโร่ยิงประตูชัยก่อนจบเกมเพียงอึดใจเดียวพาผีแดงบุกไปพิชิตวูฟแบบหืดจับ 4-3 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามโมลินิวกราวด์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 1 กุมภาพันธ์ เทน ฮากแสดงความประทับใจฝีเท้าของสตาร์วัย 18 ปี ซึ่งมีบทบาทสำคัญช่วยให้แมนยูไนเต็ดเก็บ 3 แต้มสำคัญได้อย่างน่าระทึก ทั้งที่เกมบุกไปเยือนหมาป่าทำท่าว่าจะเสมอกัน 3-3 อยู่แล้ว อีกทั้งที่ทีมเยือนนำหน้าถึง 2-0 หลังจบครึ่งแรก มันเป็นชัยชนะที่สำคัญ เกมนี้มี 2 ด้านแต่เราเลือกมองด้านบวกก่อน ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีมาก เราน่าจะนำ 3-0 หรือ 4-0 แต่เราทำไม่ได้ และจากนั้นเราก็เสียประตูซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นแต่เราแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น โดยเฉพาะค็อบบี้ ไมนูมันเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม เทน ฮากเอ่ย เขามีพัฒนาการที่เหลือเชื่อ เขามีความสามารถที่จะเป็นมิดฟิลด์สมัยใหม่ เขาเล่นเกมรับได้และบุกไปข้างหน้าได้ เขามีความฟิตที่สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง เขาครบเครื่องมาก ต่อการเสีย 3 ประตูเทน ฮากกล่าวว่า แน่นอนว่าเราสมควรเล่นกันให้ดีกว่านี้ เรากำลังครองบอลได้แล้วจู่ๆเราก็ทำเสียบอล เราต้องรับผิดชอบกันให้มากกว่านี้ เราเป็นทีมที่มีประสบการณ์เราสมควรจัดการให้ได้ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ